เก็บ เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาแล้วนะบ้านเก่าดินแดนที่เราเกิดมา กุศลไม่พอขอไปตายเอาดาบหน้า ตายเสียอย่างนกกา ช่างมันเถิดนาชาตินี้ อีก3 วันขันมาเข้ามา กลัวน้ำตานองหน้าอยู่ไปเห็นท่าไม่ดี ตัดใจอำลาลาแล้วแก้วตาแฟนพี่ วิวาเสียเถิดคนดี ลืมพี่เถิดนะหน้ามน โลกหมุน ให้เรา พบกันชั่วครู่ชั่วคราวแต่เราไม่มีกุศล เพราะว่าชมตรูไม่ใช่เนื้อคู่คนจน สวรรค์เบื้องบนให้น้องเป็นของคนมี หิวกระเป๋าก้าวลงบันได เดินก้มหน้าร้องไห้ไม่รู้จะไปไหนดี ไม่มัวลังเลเดินขึ้นรถเมล์ทันที ตัดใจจากบ้านวันนี้ไม่มีจุดหมายปลายทาง หิวกระเป๋าก้าวลงบันได เดินก้มหน้าร้องไห้ไม่รู้จะไปไหนดี
สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบผมอีกเช่นเคยที่ ห้องก็ย้ายมาแล้วมาอยู่หอที่มหาลัย แล้วก็อยู่ข้างนอกก็รอไป 6,000 บาทก็รีวิวสถานการณ์ชีวิตตอนนี้ก็ เพิ่งสอบ MWL ไปก็ เหี้ยโคตรโคตรยากอ่ะก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะก็เตรียมย้ายของมาที่นี่ปุ๊บ ก่อนที่ผมจะมาที่เนี่ยผมฝันว่าเห็นพระองค์เหนือที่สนิทกันตอนที่ผมบวชเนรน่ะ มาบิณฑบาต ตื่นเช้ามาปุ๊บพระองค์นั้นเขาก็มาบิณฑบาตผมแบบ ว้าว เหมือนเป็น ยายก็บอกว่าเหมือนเป็นพระคุ้มครองใช่นะผมน่าจะพระคุ้มครองจริงผมก็ ขอยายเลยยายขอพระ หลวง ปู่ยอดหลวงปู่ยอดก็คือผู้ก่อตั้งวัดหนองจิกที่ผมอยู่แหละคือก็ สตอรี่ก็คือว่าหลวงปู่ยอดเนี่ยมันเขาก็เป็นอะไรอะ เกจิอาจารย์ที่ ชื่อดังแล้วก็เป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของวัดหนองจิกที่ผมอยู่ก็ ยายก็ให้มาองค์หนึ่งทีนี้ พอกำลังเดินทางมาปุ๊บก็ อย่างที่ท่านเห็นคลิปต้นๆเลยว่าผมเดินทางไหนที่ไหนแต่วันนี้ผมก็จะมาเล่าความบันเทิงว่า มาวันแรกอ่ะ โดนรับเพื่อนด้วยการพาไปกรุงเทพที่บางแค ใช่ โดนไปบางแค โดยหลอกว่าจะพาไปซื้อ ไม้แขวนเสื้อก็โดนลากไปห้างซิลิคอนก็แบบโหโคตรยากยากแบบสุดๆอะโคตรนั่นเลยฮะก็ตอนนั้นน่ะเพื่อนคณะวิศวะมาห้องใช่ไหมนั่งตอนนั้นกำลังแขวนเสื้อแล้วจู่กระทั่งแขวนเสื้อแขวนจนหมดทีนี้นี่คนที่ว่า ไปซื้อไม้แขวนเสื้อที่ไหนวะเพื่อน ไปนี่สิเดี๋ยวพาไปซื้อ ที่ ซิลิคอน ไปซื้อทำไมตั้งไกลเลยวะซื้อที่นี้ไม่ได้อะโอ้เพื่อนแม่กูพอดีนัดผู้หญิงไปอะ กูแบบฮะ แล้วกระทั่งไปเลยเพื่อน กูลงไปไอ้เหี้ยจนกระทั่งไปขึ้นรถ เมล์ประจำทางที่เป็นรถเมล์ไฟฟ้า สาย5574เฮ้ย547 547ขึ้นโอ้โหนั่งไปนั่งไปนู่นนั่งไปตั้งแต่ศาลายาจนถึงบางแครถติดที่ไหนศาลายานี่คือรถแบบวิววิววิวกรุงเทพเอ็ดเอ็ดเอ็ดโอ้โห ไอ้เหี้ยการที่กูมากรุงเทพครั้งแรกกูปวดหัวเลยอะไอ้เหี้ยแม่งแบบเมืองใหญ่เจริญใช่แต่ความสะดวกสบายทางการจราจรนี่โหฟักมากๆคือแย่แล้วก็รถติดมากๆแบบใหญ่แล้วก็ สุดๆสุดๆจริงๆสุดชนิดที่ว่า โอ้ยยกกูด้วยเอากูไป ทีเนี้ย ด้วยความที่ว่า ถึงปุ๊บ ถึงตรง BTS BTS ลงไปโอ้โห ตึกสูงเราเท่าฟ้านี่มันอะไรกันสรุป เพื่อนน้องเขาอยู่ชั้น5นะเพื่อน เดี๋ยว มึงรอกู ไปมึงขึ้นไปกับกูตอนนั้นทีแรกให้ขึ้นไปด้วยกันทีเนี้ยพอไปนั่งด้วยกันปุ๊บน้องเขากำลังกินพวกชาบู ไอ้เพื่อนแบบไงไงจ้าตัวเธอไอ้กูที่แม่งแบบเหมือนเป็นตัวประกอบอ่ะ น้องมันก็เก่งไงที่แบบเหมือนมีไอ้คนนอกที่ไหนแม่งไม่รู้มานั่งเป็นเพื่อนอ่ะคือปกติอะถ้าอยู่กัน2 ต่อ 2แบบแฟนใช่ไหมล่ะมันต้องอยู่กัน2 ต่อ 2เว้ยทีนี้มันมีไอ้หน้าไหนไม่รู้ไอ้หน้าไหนไม่รู้แม่งมาแบบ มานั่งเป็นเพื่อนอ่ะทีนี้ แม่งก็พากูเดินไปลงไปชั้นหนึ่ง แล้วบอกว่าพีทเพื่อน เนี่ยมึงรอกูอยู่ข้างล่างอะนะเดี๋ยวกู ไปเดินกับพวกน้องเข้าไปหนึ่งกู นี่มึงจะทิ้งกูเพื่อน บอกมึงไม่ต้องหรอกไม่มึงไม่ต้องกลัวมึงไม่ต้องกลัวว่ากูจะทิ้งรอกูที่นี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆ ซึ่งแป๊บเดียวของมันนั่นก็คือ ครึ่งชั่วโมง ว้าว ตอนนั้นแบบความรู้สึกแบบกูจะขาดมากูแบบ ไป จริงๆตอนนั้นรู้สึกแบบ จะร้องไห้ไปด้วยอะจนกระทั่ง ไปเดินไปเดินมาแล้วตอนนั้นสถานการณ์เลวร้ายขั้นสุด แบตมือถือก็จะหมดเพราะแบตเหลือแค่ 10% จากศาลายาเนี่ยศาลายาเหลือแบตเหลือแค่ 15% เหลือ 15% ก็ไปถึงห้างซีรีคอร์สบางแค แล้ว ต้องหา power bank แล้วซึ่งห้างนี้ ไม่มี power bank ขาย ไม่มีเดินทั่วแล้วก็ไม่มีมีแต่โทรศัพท์กับพวกคอมพิวเตอร์ gaming ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย ทีนี้ก็เรียกว่า สวรรค์ตอนนั้นก็แบบเอ้ย นั่งเซ็งตอนนั้นในข้างล่างซิลิคอนชั้นล่างมันมีไอ้นิเทศกาลจัดไอ้ผีตาโขนไงผมไปนั่งเซ็งไอ้คนละโอ้คนที่นั่งเซ็งเท่านั้นคนที่ไอ้กูแบบ ครับ กูครับ เซ็งกว่าเก่าอีกจนกระทั่ง ไปชั้น3เพื่อที่จะไปซื้อ power bank สรุป ไม่เจอกูไปนั่ง act แบบไปยืน act ดูเขาแสดงจนกระทั่ง เขาเพื่อนกูกับน้องเขาเดินลงมากูแบบ โอ้สวรรค์ต้องโปรดไอ้เหี้ยกูแบบ กูรอตายแล้วไอ้เหี้ยไงกูรอตายแล้ว สักพักหนึ่งก็แบบพิบ ไปดูแล้วไปดูไอ้ร้านที่ขายไม้แขวนเสื้อกันสรุปไปปุ๊บ ผิดหวังมาก ผิดหวังเรื่องราคา นึกว่าแบบห้างนี้มันจะถูกกูลืมไปของในห้างมันมีคำว่าถูก เชี่ยไม้แขวนเสื้อแบบอลูมิเนียมน่าจะอลูมิเนียม3 อัน99 บาท ใช่ครับเอา99 บาท ทีนี้ดีกว่าว่าอ๋อชิบหายแล้วโอเคเพื่อนไปกลับ ก็นั่งรถสายเดิมไป ก็สายจากศาลายามาบางแคก็25 บาทก็รวมๆเป็น50 บาทโอ้โหแต่ถนนกรุงเทพนี่แม่งเหี้ยจริงแม่งเหี้ยแบบสะทุนเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งรถติดชิบหายก็จะไปแต่ละคืบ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 อื้อหือ เห็นไปกรุงเทพนี่เหนื่อย รถติดรถแม่งติดจริงรถแม่งโอ้โหสุดยอดอ่ะ เชี่ยอยู่กันได้นี่โคตรเก่งอ่ะพอถึงศาลายาปุ๊บไอ้คนขับ มึนเหี้ยเหยียบแบบเหยียบไม่คิดชีวิตอ่ะ สภาพไอ้ เหยียบแบบอึนกูเฮียกูเราตายแล้วมีป้าคนหนึ่งลุกมาจากเบาะ กูไปนั่งเบาะไอ้เหี้ยสักพักหนึ่งมีป้าแก่ๆคนหนึ่งเดินมาแล้วก็มองกูด้วยคิ้วขมวดแบบเหมือนโกรธอ่ะแล้วสักพักหนึ่ง กูก็ไอ้เพื่อนไอ้ตอนนั้นอ่ะเพื่อนคณะวิศวะมานั่งข้างๆนี่ไงกูก็กอดเพื่อนเพื่อนในที่สุดกูถึงศาลายาเพื่อน ป้าจากที่ทำหน้าคิ้วขมวดแบบเหมือนโกรธอยู่ตอนนี้ทำหน้าสงสารแบบ หลานเอ้ย นึกสภาพต้องจับเงี้ย จับอย่างนี้ตั้งแต่บางแคจนถึงศาลายา แม่งเมื่อยของจริงเว้ยไอ้เหี้ยแล้วนึกสภาพเคยเห็นเนื้อหมูแขวนตามร้านเนื้อหมูไหมมันก็ เวียง โยนไปโยนมาโยนไปโยนมาโอ้โหเป็นสภาพที่แม่งทรมานและอนาถมากแบบ เหนื่อย เหนื่อยและทรมานแล้วกระทั่งถึงศาลายาตรงประตูสี่ กูแบบ ในที่สุดถึงสักทีแล้วตอนไหมแล้วรู้ไหมตอนนั้นแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ 2% ที่สามารถรอดมาจากบางแคได้อะ โอ้โห Oppo นี่แบตแม่งอึดจริงๆเลย <laughs> ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับท่าน ที่มารับชมรับฟังผมในวันนี้ ก็เป็นคลิปแรกที่ผมได้มาอยู่ที่แถวมหาลัยก็คลิปต่อไปอาจจะลงเกี่ยวกับมหาลัยเรื่อยๆอ่ะอันนี้แถมอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องต่ออีก ต่อมาจาก30 นาทีต่อมาก็คือพอเดินมาถึงหอปุ๊บแม่บ้านบอกอ้าวหนูพีทไปไหนมาลูกอ๋อ ไปซื้อไม้แขวนเสื้อที่บางแคมาครับ แม่บ้านแม่ง <laughs> ขำ โอ้ลูกไปซื้อไม้แขวนเสื้อตรงนี้ได้สิลูกโอ้โหโหลนึงเนี่ยก็ โหลนึงก็แค่35 บาทเองกูแบบ กูไปทำไม มึงทำไปทำไม มึงไปทำไม นั่นแหละความรู้สึกในกูความรู้สึกในใจอะไม่ตะโกนว่า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอยากจะตะโกนไอ้เหี้ยไปดังๆอ่ะก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมที่มารับชมก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปผมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับสวัสดีครับ